มาเด้อมากินข้าว ก้อยส้มผัก นี่ อันนี้ส้มผักที่ข่อยเฮ็ดไลฟ์สดเมื่อวานเมื่อซืนนี่มันเป็นเลยนี่นี่ส้มผักน้ำมันงามงามนี่น้ำมันนี่ขาว ใสนี่ขุ่นๆนี่นัวๆ ข่อยเฮ็ดก้อย มื้อ มื้อมื้อสองครึ่งส้มแหละ บ่ละสามมื้อซ้ำคันมื้อที่สามเลยถือว่าส้มกิน ส้มแห้งกันนะ แต่วันนี้ก็ส้ม แล้วข่อยสิก้อย หลายคนถามข่อยว่าก้อยแบบใดเนาะอันนี้คือแม่ข่อยเราพากินเด้อ ซอยก่อนซอยก็ได้บ่ซอยก็ได้แต่ว่าซอยมันจึงกินง่ายหั้นนะ หืม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนมามาเฮ็ดก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแล้วล่ะลูก แล้วเราก็ใส่ขิงนี่ ขิงซอยบางๆซอยตอนบางยาว หรือแล้วแต่ผู้มัก
Ten to six.
ten to six สิบเอ่อหกโมงหกโมงแลงหกโมงยัง นี่ก็ใส่คำอันนี้คือกระเทียม เราก็ปรุงไปผักกระเทียม แล้วก็ใส่ผักหอมผักหอมป้อม ผักหอมป้อมหรือว่าผักชีผักชีลาบอะนะผักหอมลาบไอ้ผักเซอร์ไอ้ สิว่าจังได๋ผักชีฝรั่งบ่ พี่น้องพี่น้องพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นผักชีฝรั่งเนาะอันนี้ผักบัวเด้อเด้อ ผักบัวเด้อเด้อ ผักบัวกับผักกันนั่น ต้นหอม เพราะว่า เอฟ ซี ไทยถามว่าผักบัวคือคือคืออีหยัง คืออะไร บางคนก็บ่ฮู้เนาะพวกแถวภาคกลางถ้าว่าไทยอีสานก็คือสิฮู้บางคนผักบัวเขาเอิ้นผักบัว แล้วก็ใส่ลงไปนี่ ซอยคันว่าผู้ใดมักเผ็ดๆก็ซอยมักเผ็ดดิบใส่น้ำเด้อแซ่บ อันนี้คือแป้งนัวแป้งนัวนี่ผงนัวเด้อ พี่น้องฝั่งไทยใส่บ่ได้หลายดอก มันบ่วงใหญ่แต่มันบ่ได้หลาย ใส่บ่ได้หลายก็ใส่จนเต็ม แล้วก็ใส่บักเผ็ด เผ็ดนี่ก็ใส่แล้วแต่มักเผ็ดแต่ว่าข่อยมักกินเผ็ด แล้วก็น้ำปลาใส่ใส่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่าส้มผักมันก็อันน่ะมีเกลือแหละเนาะ แม่ข่อยบางเทื่อเราก็ใส่ปลาแดกได้ เฮาก็คนบัดนี้สโลว์เลย คนเข้าสิ
Super comfy.
หอมนี่ <laughs> You want to try?
Not right now.
Maybe one bite.
สิกินตัวไหนเอาแต่เออตัวนี้ติ เอาแต่ปลาบ่เอาข้าวติ บ่กินข้าวกินน้ำเนี่ยเจ้านะ ใจปลาให้ก่อน เอาเอาซิตตาดีๆไว้ไว้ โอ้แซ่บบ่ปลานี่
อืม
นี่ใส่โอ้ย ใจเอาใจเอาใจเองก็เป็นเจ้านะตัวพี่แหละ เป็นสาวเลยใจเองก็เป็นเอา จับมาไปดูเนี่ยมาใกล้ๆแม่ดูดูมาพี่นั่นน่ะ สบายดีกันดู สบายดีแน่ หึ สบายดีแม่ป้าเนี่ยไหม สบายดีแม่ป้านะสาวเนี่ยไว้ ปลาดุก <coughs> อยู่นี่นะเขาคือบอกเอาอัน ปลา ปลาอย่างก็ปลาขอเป็นโตมาขายนะเขาบอกข่อยเอามาไหมเขาไม่แต่มาเป็น ตอนนะตอนที่เขาปนแล้ว บ่ค่อยมีเป็นโตบ่มีเป็นโตเลยแหละปลาคอนี่เป็นโตมาเออปลาดุกเป็นโตมาแต่ปลาคอบ่มีบ่มีเป็นโตปิ้งหมูนะปิ้งหมูปิ้งหมูอันแบบมันๆหน่อยๆหนึ่งเข้ากันอร่ำปิ้งปลานิล เนาะ แซ่บ ไอ้บอกปลาเนี่ย อืม แซ่บบ่ลูกปิ้งปลาเนอะ ซี้นหลายหลายปลามันตัวใหญ่ ปลาอันนั้นปลาดุก
Did you wash pizza?
เฮ้ย เอาอีกบ่ใหญ่มาแล้วเลือกของกินเดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินข้าวบ่กินข้าวบ่กินน้ำนี่กินแต่นมเออมันเหี่ยนะ
Look how she steals. Very cute. Baby Lao girl.
อืมหวานจ่วยๆหมากอะหมากแปบหมักขาดบ่ได้ เบิร์ดปลามั้ยมาแกะให้เอาลูกอ่ะเมียอ่ะอิ่มแล้ว
Can't come wash it tattoo. Look, she just want me move.
บายบายกันไปบายบายก่อนบายบายฮัลโหลบายบายดูบายบายฮัลโหลบายบายอ้าวบายบายสิ
Join us.
ไปก่อนโอ้ปวดขาเด้คือมันขาแบบนี้นั่งพิธานั่งพิธาแต่ปวดขาไปหาตังหาตังหน่อยมานั่งจังย่อนั่งมันเนี่ยปวดขาอิ่มเลยไปก่อนเห็ดหลายแต่ขอกินอีกข่อยอิ่มข่อยกินข่อยกินไวอิ่มไวแต่ว่าหิวไวลองเถอะเดี๋ยวนี้ลองไปกินเบิ่งเขาว่าแซ่บแล้วกินกับปิ้งหมูปิ้งไก่ปิ้งปลาก็พอได้มากินข้าวเหนียวนะเห็ดข้าวเหนียวนะอ่าหนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆนะป๊าดโถ่ไม่ว่าเลยตัวส่งนี่ข่อยกินข้าวเหนียวบ่ได้มันแน่นกินข้าวเท้ากินข้าวเจ้าเอามันจึงเบาท้องแต่ว่าถือกับข้าวเหนียวปิ้งปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งหมูสามชั้นอ่ะแซ่บไปก่อนแล้วคำสุดท้ายบ่ไหวเลยมื้อหน้าพอกัน